ไข่ข้าวเป็นอาหารสุดแปลกบางคนชอบกิน เพราะรสชาติอร่อยบางคนก็ไม่ชอบกิน เพราะหน้าตาสุดแปลกของมัน ไข่ข้าว ไข่ข้าวเป็นไข่ที่ผสมแล้วเป็นตัวอ่อนหากปล่อยนานขึ้นตัวอ่อนก็จะยิ่งโตส่วนใหญ่นิยมทำจากไข่เป็ดเชื่อว่าเป็นเมนูบำรุงสุขภาพ เพราะเต็มไปด้วยกรดอะมิโนโปรตีนและแคลเซียม อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าช่วยเรื่องเพศของฝ่ายชายอีกด้วย ไข่ข้าวหรือไข่ห้างหังค้างรัง คือไข่เป็นหรือไข่ไก่ที่ฟักไม่สำเร็จชาวต่างชาติ รู้จักกันในชื่อเบลเทคนับเป็นอาหารที่แปลกใหม่สำหรับบางคนแต่บางคนก็กินกันแซ่บ และเป็นอาหาร ที่ได้รับความนิยมอยู่เป็นพักๆแต่ก็ฮิตมากที่ฟิลิปปินส์และจัดเป็นเมนูสตรีทฟู้ดด้วย โดยอาหารชนิดนี้คือไข่ที่ผ่านการปฏิสนธิแล้ว แต่หยุดการเจริญเติบโตทำให้ไม่ฟักตัว ซึ่งเลเวลของไข่ไม่ฟักก็มีตั้งแต่ยังไม่เป็นตัวไปจนถึงเห็นเป็นตัวแล้ว ก็มีอีกหลายเลเวลความเป็นตัว เมนูไข่ข้าวหากินได้ทั่วไป และเป็นที่นิยมในอาเซียนหลายประเทศอย่างในเวียดนาม จะเรียกเมนูนี้ว่า trứng vịt lộn หรือ hột vịt lộn หากินได้ตามริมถนนหรือหาซื้อได้ทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตวิธีการกินคือจะซดซุปในไข่เติมเครื่องปรุงกินแหนมกับผักแพรแท้อย่างอร่อย ในเวียดนามยังนิยมกินไข่ข้าวจากไข่ไก่และไข่นกกระทาด้วยเช่นกัน หรือในฟิลิปปินส์ก็มีเมนูที่ชื่อว่าบาลุตกินคล้ายกับเวียดนาม แต่จะกินแหนมกับใบโหระพาหรือสะระแหน่ และที่นี่มีความเชื่อว่าไข่ข้าวที่อร่อยที่สุดต้องมีอายุ 18 วัน รวมไปถึงกัมพูชาก็มีเมนูไข่ข้าวเรียกว่า โปงเตกูล ซึ่งนิยมนำไปทำเป็นเมนูอื่นๆ เช่นชุบแป้งทอดหรือใส่ในหม้อไฟ ส่วนคนไทยกับคนลาวนั้นจะกินไข่ข้าวในวิธีเดียวกันคือต้มให้สุกแข็งหรือบางคนนำมาปิ้งมีให้เลือกตั้งแต่อายุน้อย จนมีขนขึ้นกินคู่กับพริกไทย เกลือซอสฝาเขียวหรือแดงแล้ว แต่ใจชอบรวมไปถึงกินคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดก็อร่อยไม่แพ้ ไข่ข้าวจึงอาจเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมการกินร่วมของชาวอาเซียนเลยก็ว่าได้